แล้วเราก็บอกว่ามาทำกันช่วงนั้นเนี่ย
อ่าครับ
ผมก็ว่ามันไม่ใช่นะครับ
ครับจริงๆต้องต้องเกือบทุกวันนะอาจารย์ต้องทุกวันครับ
มันต้องทุกวันนะฮะเพราะว่าพฤติกรรมของคนมันไม่ได้เปลี่ยนแค่เพียงห้าวันสิบวัน
ใช่
นะครับมันคงต้องใช้เวลาที่มากขึ้น
ครับ
ครับ
เพราะว่าประเด็นนี้เนี่ยที่ที่ผมผมเรียนอยู่เนี่ยคือเราอยากจะทำเรียกว่าทุกเสี้ยววินาทีเลย
ครับ ใช่ครับ
ในโรงงานภาคอุตสาหกรรมโดยเฉพาะบริษัทเนี่ยจะมีเรื่องของระบบพรบว่าด้วยเรื่องการคุ้มครองแรงงาน
ใช่ฮะ ครับ ครับ
มีพรบว่าด้วยเรื่องความปลอดภัยในสถานประกอบการด้วย
ครับ
นะครับส่วนหนึ่งในภาคเอกชนเนี่ยพยายามผลักดันในสิ่งเหล่านี้และพยายามสานต่อนะครับมีกฎหมายรองรับ
ครับ ครับ ครับ
นะครับอาจารย์ครับในส่วนของของมสธเนี่ยโดยเฉพาะนิเทศศาสตร์เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเรามีมุมมองเกี่ยวกับเรื่องกระบวนการการสื่อสารเข้าไป
ครับ ครับ
อย่างน้อยคือในกระบวนการที่เรารณรงค์เหล่านี้เนี่ยมันมาจากเรื่องของนิเทศ
ครับ ใช่ครับ
มีการสื่อสารมีการประชาสัมพันธ์
ครับ
อาจารย์มีมุมมองในเรื่องความต่อเนื่องของการสร้างทุนมนุษย์ตรงนี้ด้วย
ครับ ครับ
นะครับแล้วในภารกิจของโครงการต่างๆที่อาจารย์มีปัจจุบัน
ครับ
ของมสธได้มีอะไรยังไงบ้างครับ
ครับ มีโครงการบริการสังคมที่จะทำอยู่นะครับแล้วก็มีหลักสูตร ตั้งแต่ประกาศนียบัตรเรียนตามความสนใจจนกระทั่งถึงระดับปริญญาเอก
ครับ
นะฮะ
อ่า
ครับแต่ตรงนี้เนี่ยผมอยากแชร์เกี่ยวกับเรื่องของการรณรงค์ก่อน
ครับ
นะฮะว่า
ครับผม
อย่างประเด็นตอนนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าถ้ามันสูญเสียคนเนี่ยนะครับโอ้โหคนมีความรู้ความสามารถมากเลยแต่คุณพลาดแค่เพียง
อือ
ไปขับแล้วก็เกิดอุบัติเหตุอาจจะเกิดจากเหตุการณ์ดื่มหรือการเมาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
มันสูญเสียมากนะกว่าจะปั้นคนได้หนึ่งคนไม่ใช่เรื่องง่ายๆ
ใช่ครับ
ผมถือว่านี่เป็นทุนมนุษย์ที่สำคัญมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นวิธีการที่เราทำรณรงค์อยู่ในวันนี้ผมอยากให้ลองดูใน PowerPoint ที่นำเสนอนะครับว่า เรามีวิธีการคิดยังไงฮะ
อือฮึ
และผมถามแล้วพวกเราต้องคิดย้อนกลับด้วยว่าในการรณรงค์ทางการสื่อสารที่ผมจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้เนี่ย
ครับ
ในแนวความคิดหลักเนี่ยลองเช็คดูสิครับว่างานที่มันจะเกิดความคิดเนี่ยมันมีไหม
อือฮึ
ความคิดที่เป็นหนึ่งเดียว
ครับ อยู่ในที่เดียวกัน
นะ อยู่ในที่เดียวกันคือคุณจะทำหนังร้อยเรื่องพันเรื่องสิ่งพิมพ์พันชิ้นแสนชิ้น
อ่าครับ ครับ
สปอตวิทยุ
อ่าฮะ
นะครับจัดอีเวนต์อะไรก็แล้วแต่แต่คุณอยู่ในเรื่องของ แนวคิดเดียวหรือเปล่า
ครับอือฮึ
นะครับและตัวที่ตามมาคือว่าไอ้แนวคิดที่คุณว่าเนี้ย คุณเอาไปใช้ในกระบวนการของการสื่อสารที่เหมาะสมไหม
ครับ
กว่าจะหาแนวคิดหนึ่งเดียวได้นะฮะยาก
ครับ
นะครับกว่าจะวิเคราะห์ข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนกับที่เราเห็นนะครับอย่างที่เขาบอกว่า โครงการอย่างเมาไม่ขับอย่างในสปอตที่เมื่อกี้เราโชว์เนี่ย
ครับครับ
เขาบอกสติของคุณจะลดลง
อือฮึ
ความจริงแล้วถ้าเกิดเราขับรถในสติที่เรามีเราสามารถจะขับรถผ่านคนเหล่านั้นได้
ครับ
แต่นี่คุณผ่านไม่รอดนะ มันก็ทำให้คนเนี้ยเจ็บตายไป
ครับ
เพราะนั้นเขาก็บอกว่าดื่มไม่ขับ
อือฮึ
ความดื่มทำให้สติของเราลดลงอันเนี้ย ความดื่มทำให้สติของเราลดลงจงไม่ขับรถอันนี้เป็นคอนเซ็ปต์ของเขา
ครับ แล้วกลับบ้านยังไงอาจารย์
ครับ
แล้วจะกลับบ้านยังไง
ฮะ ก็ขึ้นแท็กซี่กลับบ้านฮะ
ครับ <laughs> ครับ
<laughs> หรือไม่ก็ให้ใครไปส่งก็ได้ให้เพื่อนไปส่งก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นอย่างวิธีการสื่อสารปุ๊บแล้วมาวิเคราะห์ว่าหน่วยงานใดเป็นผู้รับผิดชอบอย่างเช่นกรมตำรวจใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
หรือคณะกรรมการรณรงค์เกี่ยวกับเรื่องนี้
ครับ
เราจะมีหน่วยงานที่ทำเกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะฮะ
ครับ
ของกระทรวงสาธารณสุขก็มีของตำรวจก็มีของสำนักนายกก็มีเพราะฉะนั้นเราต้องมาคิดตัวสารที่มีความคิดหนึ่งเดียวให้ได้
อือฮึ ครับ
แล้วเราจะไปใช้สื่อนะที่ผ่านสื่อเนี่ยหลากหลายทาง
ครับ
เราเราต้องมีการศึกษาเยอะครับว่ากลุ่มเป้าหมายของเราที่เรากำลังคุยอยู่ด้วยเนี่ย
อือฮึ
เขามีพฤติกรรมอย่างไร
ครับ
เราต้องรู้ซึ่งขนาดที่ ไลฟ์สไตล์ของเขาฮะ
อืมครับ
เช้าคนนี้ผู้ชายคนนี้ตื่นขึ้นมาถึงปุ๊บนะครับไม่อาบน้ำก่อนเลยนะครับ
อือฮึอือฮึ
นะไปกินข้าวก่อนแล้วก็มาแปรงฟันแปรงฟันก็ยังเป็นแปรงแบบสมัยโบราณอยู่
ครับ พฤติกรรมส่วนบุคคล
พฤติกรรมส่วนบุคคลสบู่นี่ไม่ใช่สบู่ครีมนะเป็นสบู่ก้อน
ครับ อ่าฮะ
อาบน้ำปุ๊บก็กินข้าวก่อนแล้วมาอาบน้ำแปรงฟัน แล้วก็อาบน้ำแบบโลกๆๆตัวเปียกๆก็ใส่เสื้อผ้าไปเสร็จแล้วขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปไปที่ทำงานไปที่ทำงานปุ๊บก็ไปนั่งโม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 
ครับ ครับ ครับ
เอาไปถึงใกล้เที่ยงปุ๊บเอาไปกินข้าวไปกินข้าวปุ๊บเอาตั้งวง
ครับ
พอตั้งวงเสร็จปุ๊บเอาจะกลับเข้ามาทำงานทำไม่ได้แล้ว
ครับ
ทีนี้วงเล็กจะก็วงใหญ่ขึ้น
อืม
ก็กลับดึก
ครับ
อาการเกิดแล้วฮะ
อ่าฮะ
กลับมานอนปุ๊บก็อ่า เรียกว่าเขาเรียกอะไรเอาซุกหัวลงที่นอนไปเลย
ครับ
ไม่ได้ดูแลตัวเองอีก
ครับ
ไลฟ์สไตล์แบบนี้ต้องหาให้เจอในกลุ่มเป้าหมายของเราอาจจะเป็นล้านล้านคนกี่แสนคนแต่ผมถามว่ารู้จักคนหนึ่งคนได้ไหม
ครับ
ให้เสมือนคนหนึ่งคน
อือฮึ
เพราะนั้นพอเราเห็นวิธีอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันทำให้เราไปสร้างสรรค์ความคิดหนึ่งเดียวได้
ครับ
เราใช้สื่อได้เหมาะสม
อือฮึ
ถ้าคนผู้ชายเมื่อกี้ที่ผมยกตัวอย่างว่าเป็นกลุ่มเป้าหมาย
ครับ
เราจะใช้สื่ออะไรฮะ ถ้าเขามีพฤติกรรมอย่างนี้
อือฮึ
เห็นไหมครับเขาขี่มอเตอร์ไซค์
ครับ
เขาอาบน้ำเขาไม่ได้สนใจสื่ออย่างอื่นเลยเพราะนั้นสื่อที่เข้าถึงก็คือต้องสื่อถึงตัว
ครับ
หรือโปสเตอร์ตามที่เขานั่งอยู่ตามร้านอาหารร้านเหล้า
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราแปะปุ๊บเงี้ยเขาก็จะได้เห็น
ชัดเลยอย่างนั้นอืม
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นต้องยิงให้ตรง
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อใช้สื่อหลากหลายแล้วปุ๊บการส่งผลที่ไปถึงกับกลุ่มเป้าหมายเนี่ยมันจะแรง
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้คนที่เป็นนักการตลาดหรือเราเอาความคิดทางการตลาดมาเป็น social marketing เนี่ย
ครับ
มันก็เอาเรื่องนี้เข้ามาใช้
อืม
คือถ้าเกิดเราไปใช้วิธีการเดิมประชาสัมพันธ์
ครับ
กว่าจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม
ติดตามประเมินผลไม่ได้เลยอาจารย์ครับ
โอ้ยกว่าจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมคนได้มันใช้เวลามากเหลือเกินแต่ณขณะนี้เราเปลี่ยนเป็น
ใช่ครับ
social marketing
ครับ
โดยผ่านโครงการของการรณรงค์
ครับ
ว่านี่เป็น social issue นะเป็นประเด็นทางสังคม แต่ถ้าเกิดเป็น
ครับ
Product หรือ Service ทาง Marketing เนี่ยนะครับทางสินค้าหรือบริการเนี่ยเราก็จะมองเป็นเรื่องของ ไอ เอ็ม ซี
อืมครับ
แต่ก็ส่งผ่านการรณรงค์เช่นเดียวกัน
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือสิ่งความหลากหลายของเรื่องของระบบว่าในเรื่องของนิเทศศาสตร์นะครับ
ครับ
หลายๆคนบอกว่าไม่เห็นมีความสำคัญหรืออาจจะจับต้องไม่ได้หรือเป็นเรื่องที่มองไกลตัว
ครับ
แต่จริงๆแล้วใกล้ตัวจริงๆครับเพราะว่าอย่างที่อาจารย์ธิติพัฒน์พยายามจะบอกและรังสรรค์ผลงานดังกล่าวตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการชี้นำสังคมอีกส่วนหนึ่ง
ครับ
มาจากเรื่องของแนวคิดเป็นหลักเลย
ครับ
นะครับตรงนี้ผมกล้ายืนยันได้นะครับคือไม่ต้องมองไกล มองผมเองนี่แหละ
ครับ
เคยประสบอุบัติเหตุมาประมาณห้าปีที่แล้ว
ครับ
นะครับอาจจะมองถึงเรื่องของการดื่มหรือไม่อาจจะมองถึงเรื่องความประมาทหรือเปล่า
ใช่ครับ
ตรงนั้นเป็นสิ่งสำคัญมากถ้าเกิดเราสามารถเปลี่ยนพฤติกรรมได้
ครับ
นะครับเปลี่ยนแนวคิดได้
ใช่
สิ่งเหล่านี้ก็จะไม่เกิดขึ้นเพราะทุกเวลามันคุณควรจะต้องเน้นเรื่องของของทุกเวลาจริงๆครับ
ใช่ครับ ถูกต้องฮะทีนี้ทางการสื่อสารเนี่ยเรามองว่าการที่เราจะไปเปลี่ยนพฤติกรรมของคนเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
ใช่
ต้อง inform ให้ความรู้ไปก่อน
ครับ
ต้องมีกลวิธีในการโน้มน้าวให้เกิดการยอมรับได้ใช่ไหมฮะเพราะนั้นเขาเกิดการรู้เกิดการตระหนักเสร็จแล้วก็จะไปเกิดในเรื่องของ
อือครับ
การเปลี่ยนแปลงทางทัศนคติ
ครับ ครับ
และถึงจะไปพฤติกรรม
แสดงว่าทุกภาคส่วนต้องเข้ามาร่วมกัน
ต้องร่วมกันครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นองค์กรก็ต้องมีหลายภาคส่วนร่วมกันนะครับในแง่ของการใช้สื่อก็ต้องมีความหลากหลาย
ใช่ครับ
เพื่อยิงผลตัวเดียว
ครับเห็นไหมครับว่าท่านผู้ชมครับเราโดยเฉพาะเรื่องของสถานีทุนมนุษย์เนี่ยนะครับโดยเฉพาะสถาบันพัฒนาบุคลากรเชิญผลสำริด เอช อาร์ โพริง สถาบันพัฒนาบุคลากร
ครับ
White Heritage หรือแม้แต่สถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อสังคมเนี่ย
ครับ
จับมือกันผสมผสานว่าเรื่องของกรอบ เอ อี ซีการพัฒนาคน
ครับ
คนหนึ่งคนหากขาดรามาสายในองค์การภาคเอกชนนะอาจารย์เขาจะเน้นไปเลยนะครับว่ามีสถิติการขาดรามาสายเท่าไหร่อย่างไร
ถูกต้องครับ ครับ ครับ
ความเสียหายเกิดขึ้นขนาดไหน
ใช่ครับ
กระบวนการที่อาจารย์พยายามจะรังสรรค์ให้พวกเราเนี่ยชี้นำเลยนะฮะว่าเป็นความสำคัญอย่างใหญ่ยิ่ง
ครับ
นะครับแล้วก็เมื่อสักครู่เราดู วี ดี อาร์ แล้วสั้นๆเนี่ยเห็นชัดเลยฮะนั่นคืออุบัติเหตุที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น
ครับ ครับ จริงๆมันไม่ควรจะเกิดได้ไหมฮะ
ใช่ครับ อยากให้อาจารย์ทิ้งท้ายนิดหนึ่งว่าในความเป็นจริงในเรื่องของโครงการการรณรงค์ดังกล่าวตรงนี้เนี่ยทำยังไงให้ได้ผลอย่างชัดเจนนอกจากแนวคิดแล้ว
ครับ ครับ ก็คือการเอาไปปฏิบัติจริงๆนะครับเอ่อตอนนี้ผมเชื่อว่าเรื่องของการ change management หรือการเปลี่ยนแปลงความคิดเนี่ย ผู้ที่รับผิดชอบจำเป็นต้องตระหนักก่อน
ครับ
เมื่อผู้ที่รับผิดชอบคือระดับนโยบายทั้งหลาย รัฐมนตรีทั้งหลาย กระทรวงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ครับ
มันต้องเชื่อว่า มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทางที่ดีได้
พวกนี้ต้องเชื่อม
ต้องต้องฮะ
และต้องหาแม่งานจริงๆนะ
ถูกต้องครับ ถ้าไม่งั้นมันก็เหมือนกับว่ามันเป็นปลายหี่นะฮะ
ครับ
คือ
โยนไปโยนมา
ทำงาน ทำงานการสื่อสารหนึ่งเรื่องนี้นะครับมันเป็นเงินมหาศาล
อือฮึ ครับ
อย่างแคมเปญแคมเปญหนึ่งเนี่ยเป็นร้อยล้านนะครับ
ครับ
เงินห้าสิบล้านเนี่ยมันแป๊บเดียวหมด
อือฮึ
แต่เมื่อเป็นร้อยล้านปุ๊บถ้ามองในเชิงผลประผลประโยชน์เนี่ย
ครับ
ใช่ไหมฮะมันจะมีเงินทอนเงินใต้โต๊ะหรือเปล่า
อ่าฮะ
แล้วมันเป็นโครงการที่เกี่ยวกับเรื่องของความคิดสร้างสรรค์จับต้องยากครับ
ครับเอาไม่ต้องไกล
แต่เราอยากให้เขาคิดว่าอันเนี้ยมันสู่การเปลี่ยนแปลงได้ คุณต้องทำและทำแบบต่อเนื่อง
ครับผม
ครับ
อันนี้นะคือสิ่งที่ที่เรากำลังมองถึงเรื่องความท้าทายในเรื่องของระบบความปลอดภัยโดยใช้กระบวนการการสื่อสารในระบบนิเทศศาสตร์
ใช่ครับ
นะครับท่านผู้ชมครับในส่วนนี้เองเนี่ยมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งก็คือเมื่อประมาณสัก สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับเรามีโอกาสไปร่วมกับทางกลุ่มสภาอุตสาหกรรมจังหวัดปทุมธานีนะครับได้รับงานของสสสก็คือสำนักงานสร้างเสริมสุขภาวะในองค์การนะครับในหมวดหมู่ในแปดเรื่องนี้เขาเรียกแปด แปดคาถาเนี่ยเรื่องใหญ่มากจะมีอยู่ สองสาม หมวดหมู่เขาเรียกว่า Happy Body เนี่ย ตัวนี้คือหนึ่งทำอย่างไรร่างกายเราจะมีความสมบูรณ์สูงสุดนะครับไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้
ต้องครับ ใช่
นะครับมีความพร้อมสูงสุดโดยใช้กระบวนการการสื่อสารลงไป
ครับ
ในระบบของอาจารย์ที่กำลังจะรังสรรค์ผลงานดังกล่าวตรงนี้อาจารย์ครับส่วนหนึ่งสุดท้ายเลยในช่วงแรกเนี่ยอาจารย์มีมุมมองอีกบางส่วนเพิ่มเติมไหมครับว่า
ครับ
กระบวนการดังกล่าวตรงนี้เนี่ยนอกจากการประเมินติดตามแล้วจากแนวคิดแล้วอาจารย์มีเพิ่มเติมตัวอื่นอีกไหมครับ
ครับ ก็มีในเรื่องของการทางความคิดของคนเนี่ยนะฮะเพราะว่าผมมองว่ามันการเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้เกิดขึ้นจากคนอื่นนะครับ
ครับ อือฮึ
มันเกิดขึ้นจากตัวเราเองเท่านั้นไม่มีไม่มีอย่างอื่นครับ
จากตัวเราอืมครับ ครับ
แล้วตัวเราหนึ่งคนเนี่ยเรามองถึงนะฮะว่าหนึ่งตัวทางกายภาพเรามีกาย
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
กับข้างในอยู่นี้คือใจ
อือฮึ
นะครับ แล้วใจที่มันส่งผ่านคือผ่านจากความคิด
ครับ
ความคิดเรามีสมองซีกซ้ายและซีกขวาที่ควบคุมตัวเรา
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้สองตัวนี้ถ้าเกิดเราควบคุมได้
อือฮึ
มันก็จะเกิดผลสำเร็จแน่นอน
ครับ
ซึ่งผมอยากให้เวลาที่เราพิจารณาตัวเองเนี่ยกลับมาพิจารณาตนเป็นสำคัญ
ครับตรงนี้สำคัญมากครับอาจารย์เพราะว่าอะไรก็แล้วแต่สู้จากการที่ดูเราตัวเราไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้เนี่ยนะครับเป็นช่วงที่เราพยายามจะพูดคุยว่าในเรื่องของการสร้างความตระหนักนะครับโดยใช้ระบบนิเทศศาสตร์เข้ามาเกี่ยวพันนะครับช่วงต่อไปนะครับเราจะมาพูดคุยเกี่ยวเรื่องโครงการการบริการสังคมของมหาวิทยาลัยศรีสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องหลักสูตรต่างๆนะครับซึ่งสำหรับวันนี้เนี่ยสถานีมนุษย์เวลาค่อนข้างจะน้อยนิดหนึ่ง
สำคัญมากครับ ถูกต้องครับ ครับ
เดี๋ยวเราจะเจออาจารย์ในสัปดาห์ต่อไป
ครับผม
นะครับแล้วก็เชื่อว่าคงจะสามารถรังสรรค์ผลงานต่างๆให้กับสังคมได้นะครับสวัสดีนะครับสำหรับวันนี้ครับอาจารย์ครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เกิน
ผมไม่ดื่ม ดื่มไม่ขับ ผมไม่ลืม ดื่มไม่ขับ ดื่มต้องไม่ขับ ง่วงต้องไม่ขับ